โลกก็เปลี่ยนไปเยอะเดี๋ยวนี้ พวกมาฟงมาเฟียก็น้อยลงน้อยลงใช่ไหมความเจริญก็เข้าไปแทนที่ วันนี้มีทหารก็นึงมาหาเรื่องผมนะผมบอกว่าผมเกลียดทหารกลาง ถ้าผมรู้มันอยู่ค่ายไหนผมก็จะไปหามันที่ค่าย ผมว่าง่ายด้วยนะ ทหารแม่งซ่าใช่ไหมไปหาแม่งเลยที่ค่าย จะดูด้วยว่ามันจะนักเลงจริงหรือเปล่าใช่ไหมคุณเมื่อทหารถ้าซ่าเนี่ยเราไป เอาหลักฐานนี่มัน กลางๆเนี่ยไปยื่นหาผู้พันมาไหนเนี่ยลูกน้องคุณเนี่ยผมไม่ได้กลัวนะบอกเองทหารมาหาเรื่องผมนะอย่าบอกให้กูรู้ว่ามึงอยู่ค่ายไหนแล้วกันนะ กูไปหาถึงค่ายนะแล้วกูก็ไม่เชื่อเลยว่ากูไปถึงค่ายกูจะโดนกระทืบที่ค่าย กูเชื่อไม่มีใครกล้าทำอะไรกูแล้วกัน นั้นมีทหารมาแซวมึงอย่าให้กูรู้มึงอยู่ค่ายไหนแล้วถ้าอยู่ในกรุงเทพกูไปหาเลย กูถามไปถามหาที่ผู้พันมาขอพบ ผู้บังคับการหน่วยนี้หน่อยมีเรื่องที่จะมาปรึกษาหน่อยมีทหารคนนี้ชื่อเนี้ยยศเนี้ยอยู่ที่นี่จริงหรือเปล่า มาทำนักเลงใส่ผมมาขู่ผมจะยกพวกมาถล่มบ้านผมช่วยจัดการให้หน่อย ไปหาแม่งถึงที่เลยกูจะดูที่ว่ามันเจ๋งจริงหรือเปล่ามันจะเป็นไปได้ไงมึงเป็นจ่ามึงเป็นทหารแล้วมึงจะมาเที่ยวจะเซ็งมีอิทธิพลเที่ยวไล่กระทืบคนได้ตามอำเภอใจหรอวะ ยุคนี้มันยุค ห้าจี แล้วนะใช่ไหม ถ้าเกิดคุณโดนทหารขู่คุณก็พาญาติพี่น้องคุณไปร้องเรียนเลยกับผู้บังคับบัญชามาเลยไปหามันที่หน่วยมันนั่นแหละ ไปที่ค่ายเลยไปขอพบผู้บังคับบัญชามาหน่อยดิดูที่มันจะยังซ่าอยู่ไหมกูไม่เชื่อหรอกว่าทหารเล็กๆมันจะกลางอยู่ในค่ายได้อะ ผมไปมาไม่เห็นมีปัญหาอะไรครับขอพบผู้พัน ผู้พันไม่ดีมีปัญหานะไม่รู้เนี่ยมีทหารนั่นเขาบอกเขาอยู่ที่ค่ายเนี่ยแม่งนักเลงชิบหายเลยมันบอกมันจะมากระทืบผมเนี่ย ผมจะดูด้วยผู้พันจะว่าไงจะไปเรียกมันมากระทืบผมหรือจะไปลากคอมาให้ผมกระทืบ ดังนั้นมันหมดยุคแล้วไอ้ที่มัน ตำรวจตำรวจถ้าทราบผมก็ยังไปหาถึงที่มาหมดเลย เขาเป็นข้าราชการเนี่ย เขาก็มีผู้บังคับบัญชาเขาอยู่เนี่ย แล้วผมก็เชื่อผู้บังคับบัญชาส่วนใหญ่นะก็คงไม่ชอบลูกน้องมาทำนิสัยแบบนี้อยู่แล้วนะคุณเป็นข้าราชการแล้วคุณเที่ยวไปกลางใส่คนนู้นคนนี้คือเขาอาจจะแบบเคยชินไว้กูอยู่ในค่ายของไม่กล้าทำอะไรเราก็ไม่ได้เข้าไปต่อยตีเขาแต่กูไปหานายมึง <laughs> แล้วให้นายมึงช่วยจัดการ ก็บอกเนี่ยก็ไปร้องเรียนน่ะทำหนังสือไปเลยเนี่ยมีตำรวจนี่เอาหลักฐานแนบ พอแม่งมาพิมพ์อยู่ใน เฟซบุ๊ก ผมกวนตีนผมขู่ผมช่วยจัดการให้หน่อยดิ ดูดิมันจะซ่าต่อหรือเปล่า ในทหารน่ะในค่ายมันไม่ถูกเองเลย แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกว่าเราเข้าไปแล้วแม่งจะทหารทั้งค่ายจะมารุมกระทืบเราไม่จริงครับ คุณคิดไปเอง มาต่อยส่วนตัวเรื่องอะไรล่ะ ผมจะไปต่อยทำไมส่วนตัวล่ะ อ่า มึงเป็นข้าราชการแดกเงินเดือนภาษีมึงต้องให้เกียรติประชาชนไม่ใช่มาขู่ประชาชนเนี่ยชิบหายมาดิมาขู่กูจะเอาออกราชการให้หมดอ่ะมาเลยเหี้ย เป็นข้าราชการมาขู่ประชาชนกูจะเอาเก็บไว้ทำเหี้ยอะไร บุกถึงที่อยู่แล้วมันใหญ่มาจากไหนเหรอมันจะลากอาวุธมาไล่ยิงคนเหมือนจ่าข้างนะมันเป็นไปไม่ได้ นะ มาจ่าข้างนะทหารไม่ใช่มันจะรักนายทุกคนหรอก นายบางคนก็เลวก็มีใช่ไหม ตำรวจคนนั้นเหรอก็เนี่ยไม่นานเข้าคุกแล้วนี่ไง อาจจะช้าหน่อยนะสู้คนมีอำนาจนะแต่ว่าหลังปีใหม่ก็คงต้องรับชะตากรรมแล้ว รู้ได้ไงรู้ไม่รู้ก็เดามาบ้างดิใช่ไหมครับคนเราก็ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองนี่ครับ ผมก็เรียนหนังสือ ใช่ไหม ดังนั้นผมรู้อยู่อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ ประเทศนี้มีกฎหมาย ไม่งั้นไม่งั้นก็ กลายเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนนี่ครับอยากทำอะไรก็ทำนี่ครับใช่ไหม